Happy birthday to you เอาร้องพร้อมกัน Happy birthday to you Happy birthday
แม่แจ๊หนูเหมือนนะหนูอยากเขียนกับก็อยากอาจารย์
จ้ะ อ้าวอย่าขี้ยอีกจ้ะ Happy birthday เอาร้องเพลงให้น้าอาร์ตก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you เก่งมากเป่าเป่าเป่าเค้กว้าย <laughs> วันนี้วันเกิดนะอาร์ตแต่พรุ่งนี้วันเกิดหนูนะคะวันเกิดน้องเพชรน้องพลอยนะคะพรุ่งนี้ <laughs> วันเกิดน้องพลอยเหรอพรุ่งนี้ ยายจู ยายจูมาเที่ยวขอนแก่นไหม ขอบคุณดาวสามสิบห้าดวงค่ะ
Birthday to you.
เออ ส่งดาวให้น้องพลอยน้องเพชรด้วยนะคะ น้องเพชรน้องพลอยจะไปทำบุญพรุ่งนี้นะคะ คุณแม่บอกว่าจะพาไปเลี้ยงอาหารกลางวันด้วย เลี้ยงอาหารกลางวันพี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็อ่าแม่แอนว่าจะแจกทุนการศึกษาให้ด้วยเพื่อวันเกิดน้องพลอยน้องเพชรนะคะพรุ่งนี้นะคะ
จิงกาเบจิงกาอะไรเฮ้
อ่า
เป็น
วันนี้ต้าแฝดไปเชียร์อานิ้งไหมคะอานิ้งอานิ้งไปไหนลูก
เป็นแบบ
อ่าเอาพูดพูดชัดๆก่อนอานิ้งเป็น
ไอ้ไปดูแบบจุดจุดเลยมันมันเสียงมันจุดเลยอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วอานิ้งจะชนะไหม ชนะไหมคะ
จะรักกับพี่เลย
เออชนะค่ะ
แต่ แต่ขอขอขอรองเท้ากับพี่หนึ่งได้ไหมขอรองเท้ากับพี่หนึ่ง
รองเท้าอะไรล่ะลูก
กับพี่หนึ่ง
รองเท้าอะไรคะ
รองเท้ากับพี่หนึ่ง
เหรอได้ค่ะได้ค่ะแล้วแล้วอันอันนิ้งไปไหนลูก
ไปเดินแบบ
ไปเดินแบบที่ไหน
ไปเดินแบบตรงนี้
อุดรธานีอย่างนี้เหรอคะ
ไปเดินทางนี้
อันนิ้งได้ไหม
อันนี้ได้
อันนิ้งได้อันนิ้งจะได้รางวัลนะคะอันนิ้งจะได้มิสแกรนด์อุดรธานี
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้มันมี
อ้วนนะเดินแบบ <laughs> เอาลงรถเอาลงกันอ่ะอันนิ้งเดินยังไงลงมาลงมาเดินให้ยายดูก่อนอ่ะสองคนเลยนะอ่ะ สองตาอ่ะเอาพี่น้องเพชรลงก่อน น้องเพชรลงมาอ่ะน้องเพชรลงมาก่อนน้องเพชรลงมาเร็วเร็วเร็วเอาอึ๊บอึ๊บอ่ะเอาเดินพร้อมกันนะอันนิ้งเดินแบบอ่ะ ไม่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  ฟังนะพี่พลอยมันเป็นอะไร นะรถคันนั้นมันเป็นอะไรทำไมมันไม่ดีเหรอ ไม่ไม่ได้แย่งอันนี้คันนี้ของน้องไงลูกเนี่ยพี่พลอยเป็นคนเลือกคันนั้นเอง พี่พลอยขี่คันนั้นน่ะได้ อะไรนะ อะไรนะ
แต่มันหนูไปไกลๆเลย แต่ไม่รักหนูอีกแล้ว
ยายรักหนูแต่ว่ายายยายยายไม่อยากให้หนูไปแย่งของกันคือยายให้ซื้อคนละคันแล้ว
แม่แตน
เนี่ยซื้อให้
แตน
จ๋าจ๋า เดี๋ยวยายพูดกับยายพูดกับพี่พลอยก่อน
ข้างหลัง ขี่ข้างหลังขี่ข้างหลัง
ให้ใครขี่ข้างหลัง
ขี่ข้างหลังสิ
ให้พี่พลอยเหรอ
อย่าเพิ่งกระปั่นเอง
โอเคพี่พลอยขึ้นเร็วๆ
เวลาเอาขาเอาไปโกที่นะแล้วมันก็เจ็บแขนนะ
เออ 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 <laughs> พี่พลอยอย่าเอาขาเข้าที่นะโอเคอ่ะเพชรปั่นเอาขาออกนะลูกเอาขาออกกลางกลางขาออกเออนั่นแหละไปที่นี่ไป ไปเด้อเอ้ยปั่น
แม่ยายขี่เร็ว
เออปั่นปั่นไปปั่นไปปั่นไป เออ
แม่ แม่
เออ
เปลี่ยนกันนะแม่
อ่าเปลี่ยนกันนะแม่นะ ข่อยคิดถึงแล้วข่อยเอาคนละแบบมาให้ สักมือหนึ่งมันต้องญาติกันข่อยว่าแม่นอีหลี อืม <laughs> ใช่ค่ะกางเกงดำน้องเพชรค่ะกางเกงสีม่วงพี่พลอยอ่าเขาพอก็เปลี่ยนกันแล้วโอเค เออโอเคเก่งมากลูก อ่าค่ะค่ะค่ะ ค่ะ <laughs> เออจ้า อุ้ยเก็บตูดเลยลูกเออได้ยายเดี๋ยวตาเอาเบาะใส่ให้เนาะ ค่ะตามันเจ็บตูดตา